กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของเสี่ยโคย เสี่ยใหญ่ใจกว้างในวัยห้าสิบปี แกมีอาชีพปล่อยเงินกู้ และลูกค้าส่วนใหญ่ของเสี่ยโคย ก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ขายในตลาด ลักษณะภายนอกของเสี่ยโคยนั้น แกเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดี พูดจาสนุกสนาน และเสี่ยโคยแกมีลูกน้องคนสนิทคู่ใจอยู่หนึ่งคน มันมีชื่อว่าไอ้ทอก ลักษณะภายนอกของไอ้ทอกดูช่างกระฉับกระเฉงปราดเปรียว แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ทอกเป็นคนที่ค่อนข้างจะติ๊งต้องนิดๆ พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวสักเท่าไหร่ ดีเพียงแค่ว่าเวลาที่เสี่ยโคยใช้งานมัน มันใช้งานง่าย และมันก็ไม่เคยปีปากบ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่ไอ้ทอก ครับเสี่ย มึงอ่ะเป็นยังไงบ้างช่วงเนี้ยทำงานละหลวมเหลือเกินอ่ะ สั่งให้ไปเก็บดอกเบี้ย ก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง มันเป็นยังไงวะ โธ่เสี่ยครับ พวกบรรดาพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดอ่ะ บางคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ของก็ขายได้มั่ง ขายไม่ได้มั่ง บางคนก็ขาดทุน อย่าหวังกำไรกำไรเลยครับ เงินจะกินแต่ละวันพวกเขายังไม่ค่อยมีเลยครับเสี่ย มึงจะมาใจดงใจดีอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้ทอก เราทำงานปล่อยเงินกู้ อาชีพของเราอ่ะมันต้องกินต้นกินดอก แล้วมึงมาใจดีแบบเนี้ยกูจะเอาเงินที่ไหนจ้างมึงอ่ะ โทเสียครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามีอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ให้เราเองนะครับ ดี มึงนี่ประเสริฐจริงๆเป็นพ่อพระของบรรดาชาวไร่ชาวสวนพ่อค้าแม่ขายทุกคนเลย เฮ้ยจริงด้วยครับเสี่ย พวกบรรดาลูกหนี้ของเราอ่ะ ก็ให้ฉายาผมแบบนี้ทุกคนเลยครับ เออ ใช่ไง ดีแต่มึงอ่ะ แต่เงินที่พวกนั้นมันยืมอ่ะก็ของกู ดอกเบี้ยก็เป็นของกู เก็บได้ กูก็เสมอตัว แต่พอเก็บต้นเก็บดอกไม่ได้ กูก็ขาดทุน และถ้าเกิดกูเจ๊ง กูก็รับบทหนักคนเดียวอ่ะฮะไอ้ทอก โทเสียครับ ผมก็ต้องเดือดร้อนไปพร้อมๆกับเสี่ยนั่นแหละ เสี่ยไปที่ไหน ผมก็ไปที่นั่นนะครับ เสี่ยครับ อย่าใจร้อนเลยนะครับ นี่ครับ กาแฟเย็นๆครับเสี่ย อืมมึงนี่ทำให้กูอารมณ์ร้อน แล้วมึงก็มาดับร้อนด้วยสิ่งที่กูรู้ใจแหมมึงนี่สมเป็นลูกน้องคนสนิทของกูจริงๆอ่ะฮะไอ้ทอก ก็ต้องแบบนั้นสิครับเสี่ย เสี่ยรู้หรือเปล่าครับ ว่าเวลาลับหลังเสี่ย ชาวบ้านเนี่ยสรรเสริญเยินยอเราเป็นดิบดีเลยนะครับ สรรเสริญเยินยอแบบไหนของมึงอ่ะไอ้ทอก ลูกหนี้ของเราอ่ะ มันจะมาพูดลับหลังเจ้าหนี้ในเรื่องดีๆได้ยังไงอ่ะ โทเสี่ย เสี่ยไม่รู้เรื่องนะครับ เวลาที่ลูกหนี้เรียกเสี่ยเขาเรียกว่าเสี่ยโคย แล้วไงอ่ะ แล้วเขาก็เรียกผมว่าไอ้ทอก แล้วไงอีกวะ แล้วเวลาพวกนั้นเขาเรียกรวมกันน่ะน่ารักน่ารักครับเสี่ย มันเรียกว่าไงอ่ะ ก็เขาเรียกว่าคอยทอกคอยทอกคอยทอกยังไงครับเสี่ย เอ้ยปล่อยให้มันเรียกแบบนั้นได้ยังไงอ่ะฮะบอกอย่าเรียกอย่างนั้นไม่ได้นะต้องเรียกว่าเสี่ยคอยกับพี่ทอกเรียกคอยทอกคอยทอกคอยทอกมันเรียกไม่ได้อืมถ้าคนอีสานฟังมันจะกลายเป็นลามกนะเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าไอ้ทอก จริงหรือเปล่าครับเนี่ยเสี่ย ก็จริงนะสิไอ้พวกนั้นมันหลอกด่าเรานะสิใครวะใครมันพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเก็บดอกเบี้ยมันให้หนักเอาให้เข็ดหลาบเลยมึง โทเสียครับอย่าถือสานะครับ กินกาแฟให้อารมณ์เย็นๆเดี๋ยวเราไปเก็บดอกเบี้ยกันครับเสี่ย วันเนี้ยเสี่ยนั่งข้างหลังตากแอร์เย็นๆไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ทอกลูกน้องคนสนิทของเสี่ยจะจัดการให้ทุกสิ่งอย่างเลยครับอืมมึงนี่รู้ใจกูจริงๆอ่ะฮะทอก เนี่ยทีหลังอ่ะอย่าพูดอะไรให้เสียอารมณ์เสียสิรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเวลาทำงานน่ะมันจะไม่มีความสุขนะทอก ครับเสี่ยครับผมรับทราบครับ กินกาแฟให้ใจเย็นๆก่อนนะครับเสี่ย โอเคซิกแลตเว้ย หลังจากนั้นไอ้ทอกก็ยื่นกาแฟเย็นเจี๊ยบหวานฉ่ำให้กับเสี่ยโคย เสี่ยโคยก็ใช้หลอดดูดเสียงดังจวบจวบจวบ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มใจเย็นลง ไอ้ทอกเด็กขับรถเก๋งคู่ใจโดยมีเสี่ยโคยนั่งอยู่ด้านหลังอารมณ์ประมาณว่าเจ้าพ่อจะไปหากำราบไอ้พวกที่เป็นหนี้ที่อยู่ตลาดยังไงอย่างนั้นเลยครับ ถึงแล้วครับเสี่ยถึงตลาดแล้วครับเสี่ยนั่งรออยู่ในรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับดีไว้ทอก จัดการนะเว้ยเก็บให้ได้ทุกคนนะมึง ครับเสี่ย หลังจากนั้นไอ้ทอกก็เดินลงจากรถแล้วมันก็เดินไปหาพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยที่อยู่บริเวณข้างทาง ไอ้ทอกทำงานอย่างรวดเร็วแถมยังเรียบร้อยอีกต่างหาก มันเดินกลับมาพร้อมกับถุงใส่เงินห่อใหญ่เลยทีเดียว เรียบร้อยครับเสี่ยเก็บดอกมาทุกเจ้าเลยครับ เก็บแต่ดอกเหรอวะหาทอก ครับเสี่ยก็ ยังไม่มีใครมีเงินต้นนะครับก็เลยเก็บแต่ดอกครับเสี่ยอืม ไม่เป็นไรอะเก็บดอกได้ก็ถือว่าดีอะ พวกมันไม่หนีพวกมันไม่หลบก็ถือว่าโอเคแล้วปะปะปะเดี๋ยวมึงขับรถพาเสี่ยไปที่ร้านน้องจุ๊บแจงนะ เดี๋ยวเสี่ยจะไปเจรจาเปิดเงินกู้ให้น้องจุ๊บแจงเขาหน่อยเห็นว่าอยากเปิดบัญชีอ่ะ โอ้โหน้องจุ๊บแจงคนสวยนมใหญ่เลยครับเสี่ยเอ้ย มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะทอก ใช้คำว่าน้องจุ๊บแจงคนสวยก็พอแล้วมึงอย่าไปใช้คำว่านมใหญ่สิมึงพูดจาเหมือนกับมึงเหยียดน้องเขาว่าเฮ้ยทอก ครับเสี่ยก็น้องจุ๊บแจงเขานมใหญ่จริงๆนี่ครับเออกูก็รู้ว่านมใหญ่แต่มึงพูดไม่ได้กูก็แอบดูของกูอยู่ <laughs> เนี่ย หมายมั่นปั้นมือตั้งนานแล้ว พูดจาหวานล้อมอ้อล้อจุ๊บแจงตั้งนานสองนานน้องจุ๊บแจงไม่เคยใจอ่อนเลยรู้หรือเปล่าเมื่อวานตอนเย็นน่ะอยู่ดีๆก็โทรมาหาข้าเว้ยไอ้ทอก โทรเรื่องอะไรครับเสี่ยคอย ก็อยากจะยืมเงินข้าวะสั้น อยากจะยืมสักสองหมื่นสามหมื่นอืมข้าไม่ให้แค่สองหมื่นสามหมื่นน่ะ เอ้าทำไมล่ะครับเสี่ยโถ่เอ้ยไอ้ทอกไอ้โง่สองหมื่นสามหมื่นคนระดับจุ๊บแจงมันหามาใช้หนี้ข้าได้อยู่แล้วสบายสบายด้วย ถ้าสักห้าหมื่นหกหมื่นสิ คงจะเกินกำลังอาจจะตึงตึงมือน้องจุ๊บแจงเขาหน่อย การส่งเงินต้นเงินดอกบางครั้งก็จะอาจล่าช้าได้นะทอกนะ แล้วยังไงครับเสี่ย ผมไม่เข้าใจเลยครับมึงนี่โง่ไงมึงก็เลยไม่เข้าใจอ่ะกูเนี่ยฉลาดสุดๆฉลาดแบบไม่ต้องสงสัยเลยเอ้า แล้วมันหมายความว่ายังไงครับเสี่ยคอย มึง ถ้าเกิดว่าน้องจุ๊บแจงชักหน้าไม่ถึงหลังเมื่อไหร่ ก็จะต้องส่งเงินส่งทองให้ข้าล่าช้าลง แบบเนี้ยมันก็จะต้องมีอันต้องเจรจากันบ้างอ่ะต้องจ่ายเป็นอย่างอื่นบ้าง จ่ายไปเลยครับเสี่ยโอ้ยมึงโง่จริงอ่ะไอ้ทองโถ่เอ้ยมึงนี่ไม่สมเป็นลูกน้องกูเลยมึงรู้หรือเปล่าคำว่าขัดดอกมันคืออะไร <laughs> ไอ้ทอก กูว่าหวังเรื่องนี้ที่สุดเลยโอ้เสี่ย เสี่ยลามกจริงๆนะครับลามงลามกอะไรกันเล่าเขาไม่ได้เรียกว่าลามกไอ้ทอกเขาเรียกว่าแท็กติกทางการค้าไว้เมือง <laughs> เสี่ยครับ เสี่ยคอย ผมถามเสี่ยตรงๆได้หรือเปล่าครับได้ มึงถามอะไรกูวะ เสี่ยกะจะกินน้องจุ๊บแจงเขาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหไอ้ทอกมึงพูดแบบนี้ได้ยังไงหยาบคายหยาบโลนเหลือเกินมึงอย่าใช้คำว่ากินมันไม่น่าฟังอะไอ้ทอก อืมเอาเป็นว่าน้องจุ๊บแจงอ่ะเขาเหมาะสมจะมาอยู่ใกล้ๆข้าแบบตัวต่อตัวแบบแนบชิดติดเนื้อกันน่ะมึงเข้าใจปะเนี่ยทอก <laughs> โหเสี่ยคอย เช้านี้เสี่ยอารมณ์ดีจริงๆนะครับเนี่ยก็ต้องอารมณ์ดีสิวะ อยู่ดีๆจุ๊บแจงคนสวยก็ทอดสะพานให้ไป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  มึงอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงอยู่เลย พากูไปร้านเสริมสวยน้องจุ๊บแจงบัดเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับเสี่ย หลังจากนั้นไอ้ทอกก็ได้ขับรถยนต์หรูหราของเสี่ยคอยพาแกเดินทางมาที่ร้านเสริมสวยของน้องจุ๊บแจงคนสวย และเมื่อมาถึงก็เห็นว่าน้องจุ๊บแจงกำลังปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดร้านเสริมสวยของเธออยู่ ดูเหมือนว่าลูกค้าคงเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นี่เอง ว่ายังไงจ๊ะน้องจุ๊บแจงคนสวย <laughs> อุ๊ย สวัสดีค่ะเสี่ยคอย เดินทางมาเหนื่อยหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่อะ รู้ว่าจะต้องมาหาจุ๊บแจงคนสวยอะเสี่ยเต็มอกเต็มใจเนี่ยนั่งรถมาเนี่ยรู้สึกว่าอืดอาดช้าเหลือเกิน ไม่ทันใจเสี่ย รู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนเนี้ยที่จุ๊บแจงโทรหาเสี่ย ใจเสี่ยมันก็วิ่งตุบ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  มาถึงที่ร้านเสริมสวยของจุ๊บแจงแล้วนะ หืมเสี่ยปากหวานเหลือเกินนะเสี่ยคอยอะ โอ้ นี่ แล้วว่าแต่ว่าจะยืมเงินเสี่ยสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วเสี่ยจะเมตตาจุ๊บแจงสักเท่าไหร่ดีล่ะคะ พ่อก็ป่วย แม่ไม่สบาย จุ๊บแจงต้องการใช้เงินสักหมื่นสองหมื่นนะคะเสี่ย เอ้ยหมื่นสองหมื่นมันจะไปพอใช้ยังไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าดูแลรักษาพ่อแม่ของเราแบบทิ้งทิ้งคว้างๆคนอื่นที่เขารู้เรื่อง เขาก็จะคิดว่าจุ๊บแจงอ่ะเป็นลูกอกตัญญูนะรู้หรือเปล่า จริงหรือเปล่าคะเสี่ย แล้วแบบเนี้ยจุ๊บแจงต้องทำอะไรให้พ่อให้แม่ได้บ้างหรือเปล่าคะ อืม ไอ้ที่ว่าพาไปรักษาน่ะดีแล้ว แต่ว่าต้องรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน เอาแบบนอนคืนละสี่ซาห้าพันไปเลย เอาอย่างนี้ จุ๊บแจงเอาเงินเสี่ยคอยแสนดีนี่ไปสักหนึ่งแสนบาทก็แล้วกัน เอาไปดูแลพ่อแม่นะจุ๊บแจงนะ มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาให้เสี่ย แล้วเสี่ยคิดดอกเท่าไหร่อ่ะ แล้วจุ๊บแจงรู้มามันเท่าไหร่เล่า <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ จุ๊บแจงคิดว่าจุ๊บแจงคงจะมีปัญญาใช้เสี่ยคอยได้นะคะ โอ้ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องรีบ ถึงวันนัดหมาย ก็ค่อยเอาเงินมาใช้ก็ได้ เสี่ยไม่ซีเรียส ขอให้มันตรงวันตรงเวลาก็แล้วกันนะจุ๊บแจงนะ ค่ะเสี่ย เสี่ยเมตตาจุ๊บแจงเหลือเกินนะ จุ๊บแจงขอกราบงามๆไปที่แผ่นอกของเสี่ยคอยนะคะ โอ้ยกราบแนบอกเลยเหรอเนี่ย แอบแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแกตโอ้ยเสี่ยตื่นเต้นเหลือเกินนะอืม วันนี้เสี่ยคอยสังเกตว่าน้องจุ๊บแจง เธอแต่งตัวเซ็กซี่เหลือเกิน ใส่กางเกงขาสั้นจุดจูสั้นเสมอหูเหมือนน้องใบเตยเลยทีเดียว แถมเสื้อก็เป็นเสื้อกล้ามสีขาว ช่างเหมาะกับหน้าอกหน้าใจที่ใหญ่ตุ้มต้ามของน้องจุ๊บแจงซะเหลือเกิน จนเสี่ยคอยแกแทบจะไม่มีสมาธิในการเจรจาธุรกิจกับน้องจุ๊บแจงเลย จิตใจของแกไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันเต้นตูมตูมตูมอยู่ภายในร่างกายของแก เป็นเสียงหัวใจที่แสนจะหื่นกระหาย เป็นเสียงหัวใจที่บ้ากามจริงๆครับท่านผู้ฟัง วิใจเต้นขนาดนี้ แทบจะหลุดมานอกเสื้อแล้วเนี่ย ทำไงดีวะ นมจุ๊บแจงใหญ่เหลือเกินน่ะโอ้ยทนไม่ไหวนะเนี่ย แข็งโป๊กเลยอะ เสี่ยกำลังคิดอะไรอยู่เหรอคะ ก็คิดถึงนมเฮ้ยไม่ใช่โถ่เอ้ยเสี่ยกำลังเพลินเออเสี่ยกำลังคิดเรื่องดอกเบี้ยนะสิก็ไม่อยากจะเอาจุ๊บแจงเยอะกลัวว่าจุ๊บแจงจะชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะเสี่ยสงสารน่ะ ตายแอปแป้ปฏิกี เสี่ยคอยเสี่ยช่างเป็นพ่อพระของสัตว์โลก เป็นนักบุญของคนยากไร้จริงๆนะคะเสี่ยคอย โอ้ยอืมเวลาจุ๊บแจงเรียกชื่อเสี่ย จุ๊บแจงอย่าลากเสียงดิ ลากว่าโคย เสี่ยจักจี้หูเหลือเกินน่ะขนตูดเสี่ยลุกตั้งเป็นดอกไม้ฝรั่งเลยเนี่ยตื่นเต้นเหลือเกินจักจี้ด้วยอ่ะ โธ่เอ้ยเสี่ยน่าสงสารจริงๆเลยนะคะ แอร์ร้านจุ๊บแจงอ่ะมันคงจะเย็นไม่พอใช่หรือเปล่าเหงื่อการของเสี่ยโคยอ่ะจึงแตกออกมาเต็มใบหน้าเลยอ่ะน่าสงสารจริงๆนะคะ <laughs> อืม เสี่ยก็ร้อนจริงๆนั่นแหละ ร้อนกายไม่เท่าไหร่แต่ว่าร้อนใจนี่สิโอ้ ปฏิแก๊สแล้วว่าแต่ว่าอืมจะเอาเงินเมื่อไหร่อ่ะจุ๊บแจง ก็แล้วแต่เสี่ยสะดวกก็แล้วกันนะคะ ได้เร็วที่สุดก็คงจะดีค่ะเสี่ย หลังจากที่จุ๊บแจงพูดจบ เสี่ยโคยใจกว้างแกก็กวักมือเรียกไอ้ทอกให้เดินเข้ามาในร้านของจุ๊บแจง ว่าไงครับเสี่ย ทอก เอาเงินมาให้กูหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทโอเคได้แล้วครับเสี่ยหนึ่งแสนบาทครับ นี่จ้ะจุ๊บแจงหนึ่งแสนบาทเอาละนับให้ถ้วนทีแล้วก็เซ็นเอกสารรับรองสัญญาด้วยนะ ไม่ใช่เสี่ยไม่ไว้ใจจุ๊บแจงแต่ว่าหลักฐานมันก็ต้องมีไว้ก่อนนะเข้าใจเสี่ยนะจ๊ะจุ๊บแจงคนสวย <laughs> ค่ะเสี่ยคอย จุ๊บแจงเข้าใจเสี่ยค่ะ หลังจากนั้นจุ๊บแจงก็ได้เซ็นในใบสัญญาแล้วเธอก็นำเงินหนึ่งแสนบาทของเสี่ยคอยเอามาไว้ในอ้อมกอดของเธอ และหลังจากที่เสร็จกิจธุระแล้วเสี่ยคอยก็ล่ำลาน้องจุ๊บแจงพร้อมเดินทางกลับ เสี่ยกลับก่อนก็แล้วกันนะจุ๊บแจง เดือดร้อนเมื่อไหร่ก็บอกเสี่ยได้นะ ไม่ต้องเกรงใจเสี่ยอยากได้มากกว่านี้ก็บอก โทรไปหาเสี่ยเป็นส่วนตัวเลยนะไม่ต้องผ่านไอ้ทอกอะเสียเวลา นะเสี่ยกลับก่อนก็แล้วกัน กราบขอบพระคุณในน้ำใจของเสี่ยคอยมากๆนะคะ มา เดี๋ยวจุ๊บแจงจะขอกราบแนบตักเสี่ยคอยอีกสักครั้งอ่ะโอ้ยกราบตักเลยเหรอ <laughs> ตามสบายเสี่ยมีความสุขเหลือเกินนะจุ๊บแจงเอาเลยรีบๆกราบเสี่ยลุ้นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย หลังจากนั้นจุ๊บแจงก็ค่อยๆพนมมือขึ้นแล้วเธอก็ก้มลงไปกราบที่หน้าตักของเสี่ยโคยมือของจุ๊บแจงโดนเข้ากับเป้ากางเกงของเสี่ยโคยเต็มๆเสี่ยโคยสะดุ้งตกใจสุดชีวิตถึงกับเต้นผางเลยทีเดียว เก็บอาการอยู่นานสองนานจึงกล่าวคำล่ำลาจุ๊บแจงแล้วจึงเดินทางกลับบ้าน และหลังจากที่เสี่ยโคยเดินทางกลับบ้านแล้วก็ได้เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงครับ เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากบันไดชั้นสองที่ร้านเสริมสวยของจุ๊บแจงนั่นเอง กลับแล้วเหรอจุ๊บแจงไอเสี่ยโคยลามกอ่ะ ค่ะพี่น้อยกลับเรียบร้อยแล้วค่ะ โถเอ้ยไอเสี่ยคนนี้ ดูแล้วจะตันหากลับดูแล้วจะเป็นเท่าหัวงู พูดจากระลิ้มกระเหลี่ยจุ๊บแจง รู้หรือเปล่าว่าพี่อ่ะอดกลั้นนานสองนานอยากจะลงมาตันหน้ามันเหลือเกิน มาพูดจาเกี้ยวพาราสีเมียพี่ โธ่พี่น้อยอย่าอารมณ์เสียสิพี่เมียเมออะไรกันน่ะเราอ่ะก็แค่คบหาดูใจแล้วก็มากระดุยกันบ้างบางครั้งบางคราวอ่ะพี่อ่ะอย่าเพิ่งเรียกฉันว่าเมียเต็มปากเต็มคำจนกว่าที่พี่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็มาตกแต่งฉันให้ถูกต้องตามประเพณีสิจ๊ะพี่น้อย โถเอ้ยจุ๊บแจงเอาเถอะหน้าพี่อ่ะจะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็จะเอาจุ๊บแจงอ่ะมาเป็นเมียพี่ให้ได้อย่างที่พี่พูดเอาไว้นั่นแหละ เป็นไงบ้างอ่ะยืมเงินไอ้เสี่ยควยมันได้หรือเปล่าจ๊ะ ได้จ้ะพี่น้อยเสี่ยมันโง่โง่ฉันน่ะลองเกินเกินอยากได้แค่หมื่นสองหมื่นพี่รู้หรือเปล่ามันให้ฉันตั้งหนึ่งแสนนะจ๊ะพี่น้อย ก็ พี่ก็ได้ยินอย่างนั้นน่ะ ท่าทางจะหวานเจี๊ยบเลยละสิจ๊ะจุ๊บแจง ใช่จ้ะพี่น้อยสุดยอดเลยอ่ะ เอ้า แล้วอย่างนี้จุ๊บแจงเอาของมันมาหนึ่งแสนบาท ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้มันด้วย รวมทั้งเงินต้น มันก็มากโขอยู่ แล้วแบบเนี้ยมันจะเป็นแผนอะไรของจุ๊บแจงได้ล่ะ พี่มองยังไม่เห็นลู่ทางในการได้เงินฟรีเลยนะจุ๊บแจง โธ่พี่น้อยพี่ใจเย็นๆฟังที่ฉันพูดก่อน เดี๋ยวอีกสองสามวันน่ะฉันจะแกล้งว่าเดือดร้อนเรื่องเงินอีกฉันจะให้เสี่ยโคยมาหาฉันตอนกลางคืนคนเดียว แล้วเราอ่ะก็ตั้งกล้องวงจรปิดที่ห้องนอนของฉันเดี๋ยวฉันจะอ้อล้อยั่วเย้าเสี่ยโคยหน้าโง่อ่ะให้มันขึ้นไปบนห้องให้มันแทะโลมฉันสารพัดสารเพ พออัดคลิปได้สมใจแล้วอ่ะพี่ก็ออกมาแสดงตัวนะจ๊ะพี่น้อยหลังจากนั้นน่ะเราอ่ะก็จะแบล็กเมลมันจะเรียกเงินทองเยอะแยะมากมายหลายกว่าหนึ่งแสนสองแสนอีกจ้ะพี่น้อย สุดยอดเลยอะจุ๊บแจง แหม แบบเนี้ยถูกใจพี่เหลือเกิน ไป ถ้าอย่างนั้นเราสองคนขึ้นไปฉลอง บนห้องนอนของจุ๊บแจงก็แล้วกัน พี่เปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำ อุณหภูมิเพียงแค่ยี่สิบองศาเท่านั้นเองอะอุ๊ย มันเย็นมากเลยนะจ๊ะนะพี่น้อย ก็อย่างนั้นนะสิปะ ขึ้นไปเถอะ พี่ใจจะขาดแล้วเนี่ย <laughs> จ้ะพี่น้อย หลังจากนั้นจุ๊บแจงกับไอ้น้อยคนรัก ก็เดินขึ้นไปบนชั้นสอง และทั้งคู่ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเพียงแค่สามวันเท่านั้นเอง จุ๊บแจงก็ได้โทรศัพท์ไปหาเสี่ยคย สวัสดีค่ะเสี่ยคย ว่าไงล่ะจ๊ะจุ๊บแจง แหมดีใจเหลือเกินนะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะโทรหาเสี่ย คิดถึงเสี่ยหรือเปล่าเนี่ยถึงได้โทรหาแบบนี้เนี่ย <laughs> ค่ะเสี่ย จุ๊บแจงคิดถึงเสี่ยคนแรกเลยอะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกชีวิตมันรันทดจริงๆค่ะเสี่ยคย โถเอ้ย เรียกคยแบบนี้อีกแล้วอะ จักกะจี้ท้องน้อยเหลือเกิน ว่าแต่ว่ามีอะไรละจ๊ะจุ๊บแจงคนสวย คือว่าจุ๊บแจงมีธุระด่วนเหลือเกินค่ะพ่อกับแม่ต้องใช้เงินด่วน ต้องการจะใช้เงินอีกสามหมื่นนะคะเสี่ยคย โถเอ้ยน่าสงสารเหลือเกิน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเสี่ยจะเอาเงินไปให้ตอนนี้เลย อุ๊ย เสี่ยคะ มันค่ำมืดดึกดื่นแล้วนะคะ มันจะเหมาะหรือคะเสี่ย ตอนนี้จุ๊บแจงอาบน้ำเตรียมตัวจะนอนน่ะ ใส่ชุดคลุมบางเฉียบ กางเกงในเสื้อในก็ไม่ได้ใส่นะคะเสี่ย ถ้าเกิดเสี่ยมา จุ๊บแจงก็ต้องแต่งตัวใหม่ มันจะเสียเวลาหรือเปล่าวะ แล้วว่าแต่ว่าถ้าเกิดเสี่ยมาแล้วว่า จุ๊บแจงต้อนรับเสี่ยด้วยชุดนี้ได้หรือเปล่าคะ มันจะดูไม่สุภาพหรือเปล่าคะเสี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่นะ ใส่ชุดนั่นแหละ โอเค โอเคซิกแลตเลยแหมทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย เดี๋ยวเสี่ยจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย เอากี่หมื่นนะ สามหมื่นก็ได้ค่ะเสี่ย ได้ได้สามหมื่นก็สามหมื่นรอแป๊บ หลังจากนั้นเสี่ยคอยใจกว้าง ก็เดินทางมาหาจุ๊บแจงที่ร้านเสริมสวยของเธอ ฮัลโหลจุ๊บแจง ร้านปิดอ่ะ เปิดประตูให้เสี่ยหน่อยสิ เสี่ยเปิดประตูเข้ามาเลยค่ะ ประตูไม่ได้ล็อก จุ๊บแจงไม่กล้าเดินลงไปอ่ะ แต่งตัวไม่สุภาพค่ะเสี่ย โอเค วางสายเลย เดี๋ยวเสี่ยจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากวางสายไป เสี่ยคอยก็เดินเข้าไปในบ้านของจุ๊บแจง ปิดประตูลงกลอนทันที และเสี่ยคอยก็เดินมุ่งหน้าตรงขึ้นไปชั้นสองท่าทางเลิกลากอยู่แป๊บหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงหวานๆของจุ๊บแจง เปิดประตูเข้ามาเลยค่ะเสี่ย ประตูไม่ได้ล็อกนะคะ หลังจากนั้นเสี่ยโคยก็ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องเป็นไฟสลัวสลัวบรรยากาศช่างแสนคลาสสิกโรแมนติกจริงๆครับท่านผู้ฟัง โอ้จุ๊บแจง แต่งตัวแบบนี้โอ้ยเสี่ยทนไม่ไหวแล้วเนี่ย อุ้ยเสี่ยคะโผล่ตัวเข้ามากอดจุ๊บแจงแบบนี้ไม่ได้นะคะปล่อยจุ๊บแจงไปเถอะค่ะเสี่ยโถเอ้ยถึงขนาดนี้แล้วใครจะอดใจไหว มามาจุ๊บแจง ตกเป็นของเสี่ยเลยก็แล้วกันเสี่ยจะมอบความเป็นผัวให้จุ๊บแจงรับประกันว่าจุ๊บแจงได้กับเสี่ยไปแล้วเนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตจะไม่มีความลำบากอีกเลยเสี่ยสัญญาจ้า ไม่เอาค่ะเสี่ยปล่อยจุ๊บแจงนะคะ เสี่ยคยแกไม่ยอมฟังอีร้างข้างอีเรืออะไรเลย แกระดมจูบไปทั่วใบหน้าและร่างกายของจุ๊บแจงอยู่พักใหญ่ และเสี่ยคยแกก็ต้องสะดุ้งตกใจสุดชีวิต เมื่อมีเสียงเสียงหนึ่งเสียงนั้นมันดังออกมาจากตู้เสื้อผ้านั่นเองครับ หยุดนะไอเสี่ยคย ไอเสี่ยลามกไอเฒ่าตันหากลับหยุดเดี๋ยวนี้เลยจะทำอะไรเมียกูอะอะใครนะ ก็เมียกูยังไงเล่าจุ๊บแจงเนี่ยเมียกูเองอะโอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยจุ๊บแจง ก็จริงสิเสี่ยก็บอกเสี่ยแล้วว่าอย่าอย่าอย่าเสี่ยก็ยังลามกบ้าบอคอแตกเข้ามาคุกวงในอยู่อย่างเดียวเลยอะไม่ยอมดูตาม้าตาเรืออะไรเลยอะ โธ่ ทำไมจุ๊บแจงเสียงแข็งกับเสี่ยแบบนี้เนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอฮะไอเสี่ยคอยตัวดีนี่มึงดูนี่ หลังจากนั้นไอ้น้อยก็ได้นำคลิปวิดีโอเปิดให้เสี่ยคอยดู เสี่ยคอยถึงกับแข้งขาอ่อนแรงขึ้นมาทันที โอ้ย ผิดไปแล้วอ่ะ อย่าเอาคลิปวิดีโอนี้ไปเปิดเผยเลยนะ ฉันรู้แล้วคงจะแบล็กเมลฉันใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ รู้ก็ดีแล้ว ฉันต้องการเงินสดหนึ่งล้านบาทเสี่ยคอยโอ้ยหนึ่งล้านบาทเลยเหรอใช่ให้ฉันได้หรือเปล่าล่ะ อืม ให้ไปแล้วเนี่ย คลิปวิดีโอเนี่ยฉันขอไปเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะทำลายซะให้สิ้นซาก โถเอ้ย ผิดพลาดทีเดียวถึงกับเสียเงินเป็นล้านเลยเนี่ย <laughs> อย่าคิดว่าตัวเองแน่ไอเสี่ยโคยไอเสี่ยลามกอย่างแกต้องเจอคนอย่างฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะลามกอ่ะแต่ฉันก็ไม่เคยทำอะไรใครเลยอ่ะโถเวรกรรมอะไรอ่ะทำให้ฉันต้องเสียเงินเป็นล้านเลยเนี่ย ก็เวรกรรมที่แกเป็นคนใจง่าย เวรกรรมที่แกไม่ยอมซื่อสัตย์กับเมียของแกยังไงล่ะเอาล่ะฉันต้องการหนึ่งล้านบาท อ่ะก็ได้ เสี่ยโคยตัดสินใจเปิดกระเป๋า พร้อมกับนำเงินหนึ่งล้านบาทที่แกพกติดตัวตลอด เอามาให้จุ๊บแจง และหลังจากที่จุ๊บแจงได้เงินไปแล้ว เธอก็พูดกับเสี่ยโคยเป็นครั้งสุดท้าย อ่ะ นี่เทปที่บันทึกเอาไว้ แต่ฉันยังเหลือสำเนาอีกหนึ่งชุดนะ อ้าว ทำไมไม่ให้หมดอ่ะ ก็ฉันจ่ายเงินครบหนึ่งล้านบาทแล้วเนี่ย ฮะ ทำไมถึงไม่ให้เทปฉันทั้งหมดอ่ะ ไม่ได้ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะฉันกลัวว่าแกจะนอกใจเมียที่แสนดีของแก เหมือนอย่างที่แกกำลังทำตอนนี้อีกอ่ะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งแกทำไม่ดีกับเมียของแก หรือนอกใจเมียของแก ฉันจะเอาคลิปเนี้ยมาเปิดเผยให้สาธารณชนเขาได้รับรู้ โถ่เอ้ย แบบนี้มันขู่กันชัดๆอ่ะ ก็ใช่นะสิ แกไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรเสี่ยโคย ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ฉันสาบานว่าต่อไปอ่ะ ฉันน่ะจะไม่นอกใจเมียฉันอีก แล้วฉันน่ะจะไม่มีวันทำให้เมียฉันเสียใจด้วย พอใจหรือยังอ่ะ พอใจแล้วจ้าปะเสี่ยโคยกลับบ้านไปได้ละ โอเค กลับก็กลับ เจ็บใจจังเว้ย หลังจากนั้นเสี่ยโคยแกก็เดินทางกลับบ้านด้วยความขุ่นข้องหมองใจเป็นที่สุด อ้าว จุ๊บแจง ทำไมจุ๊บแจงถึงพูดกับเสี่ยโคยมันอย่างนั้นน่ะ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่น้อย ก็เรื่องคลิปวิดีโอนะสิ ก็เราบันทึกเอาไว้แค่ชุดเดียว ไม่ได้มีสำเนานี่จ๊ะ ฉันก็พูดขู่ไปอย่างนั้นเองนะจ๊ะพี่น้อย ฉันไม่อยากให้เสี่ยโคยมันนอกใจเมียมัน เมียมันเป็นคนดีจริงๆนะพี่ อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะสนอหู แถมยังเป็นคนใจบุญใจกุศล คอยช่วยเหลือวัดวาอาราม ช่วยเหลือคนยากคนจน คนแก่ไร้ที่พึ่ง พวกเด็กๆที่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เจ๊แกคอยให้ทุนการศึกษาทุกๆปีเลยนะจ๊ะพี่ ฉันไม่อยากให้เสี่ยโคยอะทำร้ายจิตใจเธอ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะจ๊ะจุ๊บแจง จ้าพี่น้อย เป็นอย่างที่น้อยกับจุ๊บแจงคิดจริงๆครับท่านผู้ฟัง พอตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ปรากฏว่าเสี่ยโคยแกก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่ไปเที่ยวอีแลตแต๊แต่ทำท่าทางเจ้าชู้ประตูดินกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย ปิดฉากเสี่ยโคย เสี่ยใหญ่ใจกว้าง ที่ในสมองมีแต่ตัณหาราคะ บ้ากาม และความหื่นกระหาย ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ